โอ้ยเห็นโอ้ยปลาดุก โอ้นี่นี่นี่โอ้ บรรยากาศนะครับผมตรงนี้อยู่ท่ามกลางหมอกนะ มีหมอกจางๆนะผมตอนนี้ก็อยู่ท่ามกลางหมอกเลย หมอกจางๆถ้ามองมาแต่ไกลก็จะเห็นอยู่นะครับ ก็ เมื่อกี้ผมเดินไปเก็บเบ็ดถึงนู่นเลยนะครับผมเบ็ด ปลาชะโดนะไม่ได้สักตัวหรอกกับมองมาตรงนี้เห็นหมอกทางนี้เลยนะผม เห็นหมอกชัดเลย พอเข้ามาถึงก็เห็นจางๆนะครับ ก็จะมา ดูรอบนะผมกลับมาดูรอบนะ จริงๆจะเดินกลับบ้านเลยก็ได้แต่ผมก็เดินอ้อมกลับมาเพื่อดูรอบอีกนะครับผมเพราะว่าลืมนะ เราลืมดูนะเราต้องมาดูนะครับ หลังแรกอยู่ตรงนี้ได้รอบเรา โอเคครับผม รอบผมก็มีแค่สองหลังนะแต่เป็นรอบยืมเข้ามาด้วย หลังไม้เดิมๆนะผมมาดูจะมีผลงานหรือเปล่า โอ้ย จะมีอะไรไหมวันนี้ โอ้วันนี้มีปลาหมอตัวเดียวนะครับ ปลาหมอกับปลากระดีไหม ไม่ค่อยหมานนะวันนี้นะ ไม่ได้ปลาขาวเลย นี่ผม ไม่ค่อยหมานนะครับ มันเข้าเป็นบางวันนะครับบางวันก็เข้าบางวันก็ไม่เข้านะ วันนี้ไม่ค่อยได้นะเดี๋ยว ข้ามสะพานไปดูอีกหลังหนึ่งนะครับผม อันนี้นี่ ได้ปลาช่อนทุกครั้งเลยนะ ไม่มีแห้วนะครับผม ดูว่าวันนี้จะแห้วหรือเปล่า ตรงนี้เลยนี่ ก็น้ำเริ่มขึ้นอาจจะต้องขยับรอบนะเดี๋ยวรอดู สถานการณ์ก่อนว่าเราจะได้ขยับรอบหรือเปล่า โอ้ยรอบจมครับรอบจมถ้ามีตัวก็น่าจะตายนะ นี่ครับผม ข้างหัวกันนะ ปลาวิ่งข้างนะ อึ๊บ ไปต้องขยับรอบแล้วมั้งนี่ โอ้ไม่มีอะไรครับเดี๋ยวต้องขยับรอบแล้วครับ เพราะว่ามัน น้ำมันขึ้นมาสูงกว่าเดิมนะ ต้องขยับครับต้องขยับ มาดูวิธีการดักนะผมนี่เป็นข้างหัวคันนานะ นี่ก็เลยตรงนี้มันไม่มีข้าวนะผมมีแต่หญ้านะเราไม่ต้องห่วงนะมันไม่มีข้าวนะตรงนี้นะ ที่ผมกำลังทำก็คือการเคลียร์ทางนะผมเคลียร์ทางให้มันโล่งนะ เคลียร์ทางให้มันโล่งๆนะครับผมปลาจะชอบอยู่โล่งๆนี้ปลามันชอบ ปลาที่โล่งๆนะครับ ประมาณนี้นะครับผม เราก็จะได้จุดโล่งๆยาวนะครับผม นี่อย่างนี้นี่ แล้วเราก็จะลอบวางนะ เราไม่ได้วางตรงจุดโอ้ยเดี๋ยว โอเคผมขออภัยนะ โอ้ยตั้งกล้องยากมากๆเลย โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผม หมดอีกแล้วนะ หมดเยอะจริงๆนะครับผม ตรงนี้นะครับผม เราทำจุดโล่งๆไว้อย่างนี้นะเราก็จะเอารอบวางตรงนี้นี่ พอปลามันว่ายมาเรื่อยๆแล้วมันมาเจอจุดตรงนี้มันก็จะเข้าไปอยู่เลยนะครับนี่ จะเอาหญ้าปิดข้างหัวคันนาไว้นิดหน่อยนะครับ อยากให้หัวถึงพื้นเลยนะแต่ว่าให้ตรงนี้มันลอยนะเพราะว่า มันจะได้แบบมีอากาศหายใจนั่นนี่ เอาให้ตรงนี้มันลอยนิดหน่อยนะครับไม่ต้องลอยเยอะมาก ส่วนตรงทางเข้าทางหัวมันเนี่ยให้ลงถึงพื้นเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับผม ประมาณนี้นะ ทางหน้าก็เป็นร่องนะผม แล้วก็เอาหญ้าปิดนะผมต้องหญ้าปิดให้หมดทั้งรอบนะครับผม ปิดให้หมดทั้งรอบเลย ประมาณนี้นะแล้วก็วางลงไปเลย ทางหน้านี้ต้องให้เกลี้ยงนะผม แล้วก็อย่ามาดราม่านะครับว่าเฮ้ยลุยข้าวเขาพังอะไรเงี้ย ไม่นะครับ <laughs> มันเป็นที่เรียกว่าไงล่ะ ไม่ ตรงเนี้ยมันเป็นไม่มีข้าวละเนี่ยเห็นไหม เห็นอะไรไหมครับนี่ทางขอบหัวคนาฝั่งนี้มันไม่มีข้าวนะครับนี่ สังเกตดีๆมันมีแต่หญ้านะครับผมหญ้าเต็มหมดเลยนี่ ไม่มีข้าวเลยนะเอาจริงนาวิ่งนี้แทบไม่มีข้าวเลยนะครับ มีแต่หญ้านะหญ้าปกคลุมเลยถ้าสังเกตดูดีๆนี่ อันนี้ฝั่งนี้ข้าวนะ ฝั่งนี้ข้าวฝั่งนี้ หญ้านะผมดูง่ายๆอย่างนี้เลย เห็นชัดเจนนะครับว่า ไม่มีข้าวนะผมเวลาผมดักเบ็ดผมก็ดักแค่ฝั่งนี้นะครับผม ผมก็ลุยป่าหญ้าแบบแบกป่าหญ้าดักเป็นหลุมๆก็ ไม่มีใครมาว่านะเพราะมันไม่มีข้าวอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้เอาให้มันลอยนิดหน่อยนะไหน นี่ครับผมตรงนี้นี่ให้มันลอยนิดหน่อยแค่นี้พอนะครับ ไม่ตายแล้วพอเราดูเช้าเย็นเช้าเย็นนะครับ หมดเยอะมากเลย เดี๋ยวต้องกลับไปทาเกลืออีกแล้วนี่ <laughs> ตรงนี้ก็ทำทางโล่งๆไว้นะครับนี่หลุมร่องยาวมาได้นี่ ปลามันก็เห็นสังเกตปุ๊บมันเห็นทางโล่งๆปุ๊บมันก็ว่ายเข้ามาพอมาถึงตรงนี้ปุ๊บ มันเหมือนอุโมงค์ไงเพราะว่าตรงรอบมันโล่งนะครับแต่ว่า ทางข้างทึบทางข้างทึบทางล่างทึบทางบนทึบนี่มันจะเข้าเป็นช่องอยู่มันเป็นช่องซุ่มหากินของปลาเลยนะครับ ปลามันก็จะเข้ามาอยู่ในนี้นะครับผม สาธิตการดักลอบแบบง่ายๆนะครับ <laughs> ก็โอเคครับผมเดี๋ยวเรามา รอดูว่าจะมีผลงานหรือเปล่ากับรอบการดักลอบของเรานะครับ เดี๋ยวเราตัดไปดูอีกทีตอนมายามตอนเย็นหรือไม่ก็พรุ่งนี้เช้าเลยนะว่าจะพอมีผลงานหรือเปล่า ส่วนลูกนี้ก็จะเข้าเฉพาะกลางคืนนะลูกนี้เนี่ย จะเข้าเฉพาะตอนกลางคืนนะกลางวันไม่เข้าเลยนะครับ โอเคครับผมไปกันครับ ก็สวัสดีครับผมสวัสดีตามตอนบ่ายๆนะครับ มาดูรอบนะผมรอบที่ดักไว้เมื่อเช้าเนี่ยที่เราทำ สอนวิธีไปเมื่อเช้านะครับก็ เมื่อกี้นั่งผูกเบ็ดนั่งทำเบ็ดเสร็จแล้วก็ไม่มีอะไรทำก็เลย มันยังไม่ถึงเวลาออกไปหาดักเบ็ดก็เลยมาดูรอบก่อนนะครับ ซึ่งมาถึงนี่ รอบจมนะครับแต่ว่าเห็นน้ำขยับนะครับผม นี่ครับผมรอบมันจมนะไม่ได้ใช่ว่าเกิดจากอะไรนะครับ ผมอาจจะเป็นเพราะวางรอบมาเรื่อยๆรอบก็เลยจมนะแบบนี้ปลาเข้าตายแน่นอนครับ โอ้ยเห็นโอ้ยปลาดุก โอ้นี่โอ้โห มาไงครับนี่ เฮ้ย มาไงครับ โอ้ปลาหมอสองตัว อุ้ยมาไงนี่ โอ้โหเดี๋ยว มันมาไงครับนี่ครับ โอ้ยดุกรัสเซียครับดุกเลี้ยงครับผมดุกจากบ่อไหนเนี่ย โอ้โหเดี๋ยวนะกับปลาช่อนครับผม โอ้ตัวนี้ตัวผมสนใจปลาดุกมากกว่านะปลาดุกใหญ่มาก แต่ตายนะปลาดุกนี่ตายนะ เพราะว่ารอบบรรจมนะมันน่าจะเข้าตั้งแต่เช้าแล้วปลาดุกนี่ ปลาช่อนยังไม่ตายน่าจะเพิ่งเข้านะครับปลาช่อนนี่น่าจะเข้าได้สัก อาจจะเพิ่งเข้าไม่กี่ชั่วโมงนะครับผมมันเลยไม่ตายนะแต่ว่าหัวถลอกครับช่อนหัวถลอก ปลาดุกก็หัวถลอกนะครับผมเข้ารอบปลาหัวถลอกนี่นะครับ แล้วก็มีปลาหมอน้อยอีก2ตัวนะปลาช่อนอาจจะเข้ามากินปลาหมอก็ได้นะ โอ้ยหมานจริงๆครับผมเห็นไหมผมบอกแล้วได้ผล100%นะครับกับ ตามทางให้ปลาวิ่งนะครับนี่ สุดยอดครับเดี๋ยวออกมาให้ดูเลย โอ้ปลาดุกใหญ่มากผมปลาดุกเลี้ยงนะผมดูแล้วเนี่ยน่าจะหลุดมาจากบ่อไหนสักบ่อนะครับ ลายอย่างนี้เป็นปลาดุกรัสเซียหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ ไม่แน่ใจว่าเป็นปลาดุกเลยไม่น่าใช่ปลาดุกอุยนะ ตัวออกสีอย่างนี้น่าจะเป็นปลาดุกรัสเซียนะที่เขามาขายตามรถเนี่ย โอ้โหนี่ครับผม โอ้โห ใหญ่มาก โอ้กำไม่มิดดูมือได้แค่นี้ครับผม โอ้โหปลาดุก เสียดายครับตายครับผม ถ้าไม่ตายนี่น่าจะได้สัก โอ้สุดยอดนะผมโดนกัดหางนะ โอ้โห โอ้สุดยอดครับผม มาดูปลาช่อนครับ ช่อนก็ไซส์สวยเลย ไซส์5 ขีดนะครับนี่ สุดยอดครับเดี๋ยวใส่ถุงก่อนปลาช่อนใส่ถุงก่อนเลย อันตรายครับอันตรายมดเต็มขาเลย ช่อนใส่ถุงเลยครับอันตรายครับผมจะหลุดนะ ใส่ถุงครับใส่ถุงปลาดุกนะครับ ใส่ถุงครับปลาดุก โอ้โลกว่านะ2ตัวนี่ ปลาหมอนี่ใส่ไว้งี้นะผมเอาไปเป็นเหยื่อนะ <laughs> ปลาหมอทำเหยื่อนะผมเหยื่อให้ปลามันเข้านะเผื่อมันมีปลาช่อนเข้ามาอีกนะครับผม <laughs> จริงๆไม่ต้องมีเหยื่อก็ได้นะ ผมก็ไม่ได้ใส่เยอะแต่ปลาหมอมันเหลือไว้ก็ให้มันอยู่ในนี้แหละ โอ้โหสุดยอดเลยครับผม ใหญ่มากปลาดุกดิเมื่อกี้นี่ แต่ตอนนี้ผมโดนมดลมนะ โอ้โหเดี๋ยวดักไว้คืนครับเดี๋ยวดักไว้คืน การดักก็เหมือนเดิมนะครับผม วางหันหน้ารอบไปทางโล่งๆเลยนะทางจุดที่เคลียร์ไว้นะครับผม แล้วก็ให้ตูดมันลอยนะเมื่อกี้ตูดมันจมนะไม่แน่ใจว่าเกิดจากสาเหตุใดนะครับ แต่ผมยกรอบนี้เลยผมโดนมดกัดทุกทีเลย แล้วก็เอาหญ้ามาปิดเอาไว้นะ ทางเข้าก็โล่งๆนะครับ ตรงนี้ก็ให้มันลอยนะ ตอนนี้หน่อยให้ปลาขึ้นมาหายใจได้แต่ว่า เมื่อกี้ดักไปจมนะครับ โอ้โห สุดยอดครับผม สุดยอดเลยสุดยอดเลยหมานครับหมานหมาน หมานสุดยอดเลยครับ คลิปนี้หมานสุดยอดเลยครับผม สองตัวนะนี่โอ้โห ปลาดุกกับปลาช่อนนะครับ <coughs> เดี๋ยวเดินข้ามสะพานกันครับ สะพานต้นตาลนะ <laughs> โอเคครับผมผ่านละ โอ้โหหมานนะวันนี้สุดๆเลยครับผม หลังจากที่มาเช้าแล้วสอนดักไปแล้วตอนบ่ายมาดูนี่โดนเลยครับ หมานจริงๆนะรอบลูกนี้เนี่ยผม มาดูนี่ไม่เคยพลาดสักครั้งเลยนะ สุดยอดเลยครับผมลอกลูกนิดเดียวเอง ก็เดี๋ยวเราจะไป ทำอะไรกินนะผมปลาดุกนี่ ทำต้มหม้อปลาละมั้งนี่ <laughs> ต้มหม้อปลานะผมพูดท่านก็หม้อปลานะผมภาษา นางรองนะผมภาษาบ้านเรานะภาษานางรองนะครับผมคนบุรีรัมย์นะครับก็ ภาษานางรองนะ ก็โอเคผมเดี๋ยวรอกลับบ้านนะ เจอกันคลิปหน้าผมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะผมกดกระดิ่งกด subscribe ผมด้วยนะครับ โอเคผมเจอกันคลิปหน้าครับบาย